เจริญพรน้องๆเด็กเก่งและดีทั่วโลกทุกๆคน วันนี้สามเณรก็มีเรื่องราวธรรมะดีๆที่จะมาถ่ายทอดให้น้องๆได้ฟังกัน เพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิตให้มีแต่ความสุขและประสบความสำเร็จ ในวันวันหนึ่งหากเราได้ไปเยี่ยมแถวๆโรงพยาบาล เราจะพบว่ามีเด็กที่เกิดใหม่กันมาไม่น้อยทีเดียว ในขณะเดียวกันถ้าเราเปลี่ยนสถานที่จากโรงพยาบาลไปที่วัด เราก็จะพบว่ามีคนจำนวนไม่น้อยเช่นกันที่เสียชีวิตหรือตาย คนเรารู้วันเกิดได้ แต่วันตายเราไม่อาจรู้ได้ว่าจะมาถึงตัวเราเมื่อใด บางคนตายตั้งแต่อยู่ในท้อง บางคนตายตั้งแต่วัยเด็ก บางคนตายวัยหนุ่ม บางคนแก่ตายก็มี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ทรงตรัสสอนพุทธบริษัทสี่ให้เป็นผู้ไม่ประมาท ด้วยการละความชั่วทั้งทางกาย วาจา และใจ ให้ใช้เวลาที่เหลืออยู่ในโลกใบนี้ทำแต่ความดี ทำความบริสุทธิ์กาย วาจา ใจให้เต็มที่ เพราะเมื่อวันเวลาผ่านไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับคืนมาได้ ส่วนคนที่มักอ้างว่าไม่มีเวลาทำความดี เพราะได้ใช้เวลาให้หมดไปกับสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องดีงาม จึงทำให้เสียโอกาสในการสร้างความดี ดังเช่นเรื่องของธนัญชานิพราหมณ์ซึ่งมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ สมัยพุทธกาล พระสารีบุตรได้แนะนำสั่งสอนธนัญชานิพราหมณ์ให้ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท คือให้ขวนขวายในการสร้างบุญกุศล ประพฤติปฏิบัติธรรมควบคู่ไปกับการประกอบสัมมาอาชีวะ ภายหลังพระสารีบุตรรู้ว่าพราหมณ์ได้ละเลยการประพฤติปฏิบัติธรรม โดยมีข้อแม้ข้ออ้างต่างๆนานา ยิ่งไปกว่านั้นเขายังแสวงหาทรัพย์ด้วยการใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิด เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น คอร์รัปชัน และฉ้อราษฎร์บังหลวง เช่น พระเจ้าแผ่นดินให้เก็บเงินภาษีจากราษฎรตามความเหมาะสม ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน แต่เขากลับเก็บเงินภาษีมากเกินไป โดยอ้างว่าเป็นคำสั่งของพระเจ้าแผ่นดิน พระสารีบุตรเห็นว่าพราหมณ์กำลังดำเนินชีวิตผิดพลาด ประพฤติทุจริต จึงรีบเดินทางไปโปรด และตักเตือนพราหมณ์ให้หันกลับมาทำความดี และประกอบอาชีพในหน้าที่ด้วยความสุจริต แต่แทนที่พราหมณ์จะได้สำนึก กลับแก้ตัวไปว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ข้าพเจ้าจะประพฤติธรรม เป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ได้อย่างไร ในเมื่อข้าพเจ้ามีภาระต้องเลี้ยงดูบิดามารดา บุตร ภริยา และข้าทาสบริวารมากมาย นอกจากนี้ยังต้องประกอบธุรกิจกับมิตรสหาย ต้องปฏิบัติหน้าที่ราชการ อีกทั้งยังต้องคอยบวงสรวงดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ และเทวดาทั้งหลาย แม้สังขารร่างกายของข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าก็ต้องคอยดูแลเอาใจใส่ไม่ให้เจ็บป่วยไข้ แต่บางครั้งก็ห้ามมันไม่ได้ บางครั้งข้าพเจ้าก็ต้องได้รับทุกขเวทนาอย่างหนัก เมื่อมีภารกิจหน้าที่การงานหนักเช่นนี้ ข้าพเจ้าจะเอาเวลาที่ไหนมาทำความดีเล่า เมื่อพระสารีบุตรได้ฟังข้ออ้างของพราหมณ์แล้ว จึงถามว่า ดูก่อนพราหมณ์ คนที่ทำความชั่ว ตายไปย่อมถูกนายนิรยาบาลนำตัวไปลงโทษในนรก หากเขาจะขอร้องว่า ขอท่านได้โปรดอย่าลงโทษข้าพเจ้าเลย การที่ข้าพเจ้าละทิ้งความดีมากระทำความชั่ว เพราะต้องเลี้ยงดูบิดามารดา เขาจะเอาเหตุผลนี้มาอ้างเพื่อผ่อนผันโทษได้หรือไม่ คำถามของพระสารีบุตรทำให้พราหมณ์ต้องจนใจตอบว่า ไม่ได้เลยพระคุณเจ้า แม้เขาผู้นั้นจะคร่ำครวญอ้างเหตุผลอย่างไร นายนิรยาบาลก็จะต้องลงโทษตามหน้าที่ พระสารีบุตรจึงถามต่อว่า ถ้าหากบิดามารดามาช่วยขอร้องนายนิรยาบาลว่า ขอท่านอย่าลงโทษลูกชายของข้าพเจ้าเลย การที่ลูกของข้าพเจ้าละทิ้งความดีมากระทำความชั่ว เพราะต้องเลี้ยงดูข้าพเจ้า และต้องรับภาระหน้าที่ต่างๆมากมาย บิดามารดาของเขาผู้นั้นจะอ้างเหตุผลนี้กับนายนิรยาบาลได้หรือไม่ พราหมณ์ตอบว่า ไม่ได้เลยพระคุณเจ้า แม้บิดามารดาของเขาผู้นั้นจะครวญครางอย่างไร นายนิรยาบาลก็จะต้องลงโทษไปตามหน้าที่ จากนั้นพระสารีบุตรก็ได้ถามถึงเหตุในการอ้างเพื่อทำความชั่ว เพราะบุตรภริยาและพวกพ้องบริวารในทำนองเดียวกัน คำถามนั้นทำให้ธนัญชานิพราหมณ์ได้สำนึกว่า การที่ตนยกเอาเหตุผลต่างๆมาเป็นข้อแม้เพื่อละทิ้งการทำความดี ถือเป็นการดำเนินชีวิตที่ผิดพลาด ถือเป็นความประมาทอย่างยิ่ง เมื่อพระสารีบุตรถามต่อว่า พราหมณ์ ระหว่างคนที่ทำความชั่วเพื่อครอบครัว กับคนที่ทำความดีเพื่อครอบครัว อย่างใดจะดีกว่ากัน พราหมณ์ก็ตอบว่า คนที่ทำความดีย่อมดีกว่าแน่นอนพระคุณเจ้า เมื่อเห็นว่าพราหมณ์มีความเข้าใจถูกต้องแล้ว พระสารีบุตรจึงสอนว่า พราหมณ์ท่านมีหน้าที่การงานที่ดี สามารถเอาหน้าที่การงานนั้นมาใช้สร้างความดีได้ เช่น สนองคุณผู้มีพระคุณ รับใช้ประเทศชาติ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นับเป็นทางมาแห่งบุญกุศล และยังสามารถเลี้ยงดูบิดามารดา บุตร ภริยา และพวกพ้องบริวารได้โดยไม่ต้องทุจริต นอกจากนี้ กิจการทั้งหลายที่ทำไป หากตั้งอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องดีงามแล้ว ก็ย่อมจะได้รับการยกย่องสรรเสริญ และจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน พราหมณ์ได้ไต่ตองตามก็เกิดธรรมปิติ มีกำลังใจที่จะประพฤติธรรม สร้างความดีไปพร้อมๆกับการทำภารกิจหน้าที่การงาน เขาจึงตั้งใจประกอบแต่สัมมาอาชีวะ โดยไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ต่อมาพราหมณ์เกิดป่วยหนัก ได้รับทุกข์ทรมานจากการเจ็บป่วย จึงส่งคนไปนิมนต์พระสารีบุตร เพื่อให้ท่านมาโปรดก่อนจะสิ้นใจ ครั้นพระเถระมาถึงบ้านและได้ไต่ถามอาการป่วยไข้แล้ว เพื่อที่จะแสดงคตินิมิตและความพอใจของพราหมณ์เกี่ยวกับภพภูมิที่จะไปบังเกิด ท่านจึงถามเปรียบเทียบไล่ลำดับ ไล่ตั้งแต่นรกกับกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ไล่เรื่อยไปจนถึงสวรรค์ชั้นต่างๆ ตลอดจนถึงพรหมโลกว่าอย่างใดจะดีกว่ากัน พราหมณ์ได้ฟังแล้วก็บอกว่ามีความพอใจในพรหมโลก ท่านจึงแนะนำให้เจริญพรหมวิหารธรรม ด้วยการทำสมาธิให้เข้าถึงรูปฌานสมาบัติ และเมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต พราหมณ์ก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกสมตามความปรารถนา เด็กๆจะเห็นว่า แม้วันเวลาล่วงเลยมาแล้ว 2,500 กว่าปี แต่เหตุผลก็ยังคงเป็นเหตุผลเดิมๆ อย่างที่ธนัญชานิพราหมณ์เคยยกมาเป็นข้อแม้เงื่อนไขในการทำความดี ก็ยังคงพบเห็นในยุคปัจจุบัน แม้ตัวของเราเองก็เคยอาจนำเหตุผลเหล่านี้มาเป็นข้อแม้ข้ออ้าง ในการทำความดี จึงทำให้เสียโอกาสในการทำความดี หากเราไม่ทำความดี ความชั่วก็จะเข้ามาแทรก ทำให้เราก่อบาปอกุศล ซึ่งจะมีวิบากกรรมที่ทุกข์ทรมานมาก ดังนั้นนับแต่นี้ไปให้เด็กๆทุกคนตั้งใจว่าจะใช้วันเวลาที่ผ่านไปทุกอนุวินาทีสร้างแต่ความดี แม้เรายังมีภารกิจหน้าที่หลักคือการเรียนก็ตาม แต่เราก็จะไม่ละทิ้งการทำความดี เพราะการทำความดีคือทั้งหมดของชีวิตที่สมบูรณ์ และเป็นภาระหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของเรา ขอให้เด็กๆทุกคนขยันทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นั่งธรรมะกันทุกๆวัน ก็จะสามารถกลายเป็นเด็กที่ทั้งเก่งและดีได้อย่างสบายๆเลย เจริญพร